กิ่งทองใบหยก
ยาฮู
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนมาดูอะไรดูพี่เต๋อหล่อใช่ไหม วันนี้พี่เต๋อหล่อมากเลย
<laughs> ไปงานมาไง
ไหนโชว์แหวนมาแหวนสิโชว์แหวนโชว์แหวนให้แฟนๆหน่อย
กระดิ่งกระดิ่ง
เฮ้ยพี่เต๋อใส่แหวนทุกวันเลยนะทุกคน
ใช่ เนื้อคู่แน่ๆหน้าเหมือนกันอ้าวแน่นอนสิ
พี่เต๋อว่าหนูสวยไหม
สวยมากค่ะ
เมื่อวานสวยไหม
สวยที่สุดในโลก
มันในโลกได้ยังไงเรา
ก็จริงอ่ะสำหรับลุงอะโลกของลุงมีแค่หนูอ่ะ
อย่างนี้หนูก็ไม่ได้สวยดิหนูเป็นผู้หญิงแค่คนเดียวในโลกของลุงอะ
อ้าวก็ต้องสวยที่สุดสิ
ก็มันงั้นพี่ก็หล่อที่สุดดิ
ลุงเป็นคนเดียวในโลกหนูเหรอ
โอเค
อ้าวถ้างั้นโลกเราก็มีกันและกันแล้วพอละทั้งทั้งคู่ก็สวยหล่อ
งั้นหนูขอเฮนรี่คาวิลคนได้ไหม
ไม่ได้ใครที่เราจะออกไปจากโลกลุงก่อน เขาเป็นซูเปอร์แมนเขาต้องอยู่นอกโลก
หนูขอเฮนรี่คาวิลคนหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่สะดวกเลย
คือพี่พี่เต๋อผมพี่เต๋อแหลมมากเลยค่ะพี่เต๋อต้องเถิบไปหน่อยนิดนึง
อืม
มันแหลมมากเลยมันมันเพิ่งตัดนะอ้าย
วิมานหนามไง นี่ไง <laughs> เป็นไรเปล่าคะขอโทษ อืม
นิสัยไม่ดีเลยอะเม้มปากยับเลยสิเมื่อกี้
ไม่เพิ่ม เพิ่ม ใช่
อายไหมล่ะ
พี่เต๋อปวดขาไหมพี่
พี่เต๋อหนูตัวหนักอะอ๋อหนูตัวหนักอะหนูขอโทษค่ะ
ไม่หนัก ไม่หนัก ไม่หนักเลย
หนูตัวหนักขอโทษค่ะ
ไม่หนัก
เหม็นความรักเขาบอก ความรักกลิ่นเป็นยังไงนะ
หึ
อ๋อประมาณเนี้ยสิ
อุ๊ย <laughs>